สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอลล่ามาทำผัดไทยไก่นะคะ อันนี้ก็คือเส้นนะคะ แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งถุงนะคะ มีไข่นะคะห้าฟองค่ะนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะน้ำผัดไทยสูตรพอลล่าทำเองนะคะ ทุกคนไม่มีสูตรตายตัวพอลล่าก็ปรุงตามที่เราชอบก็คือขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามเปียกนะทุกคนนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงนะคะเคี่ยวจนเขาอร่อยนะคะที่นี่น้ำผัดไทยพอลล่าถ้าทำเสิร์ฟต่อเสิร์ฟเลยค่ะนะคะ อันนี้ใช้เป็นไก่สับนะไก่สุกสับนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช้กุ้งวันนี้เนื่องจากเพื่อนไม่ค่อยสบายนะคะเลยให้เขากินไก่ไม่ให้กินอาหารทะเลนะคะก็ทำผัดไทยไก่ไปให้เพื่อนนะคะ กระทะร้อนน้ำมันร้อนนะคะพอลล่าก็จะใช้หอมแดงหอมแขกนะคะผัดให้หอมนะคะ ประมาณนี้ก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ผัดพอไข่สุกนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยไก่เลยค่ะ ก็คนเข้าให้เข้ากันเลยนะคะ ไก่กับไข่นะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงรสใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เนื่องจากน้ำซอสเนี่ยพอลล่าทำตามใจชอบของพอลล่าแล้วนะคะ ถ้าคนไหนชอบเค็มก็เติมน้ำปลา ชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาว ชอบหวานก็เติมน้ำตาลนะคะ ชอบเผ็ดก็เติมพริก แต่พอลล่าก็ทำรสกลางๆฝรั่งทานได้นะคะ เป็นรสของพอลล่าเองนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ สุกเรียบร้อยก็โรยเส้นลงเลยนะคะ ทำเสิร์ฟใหญ่เลยค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตามด้วยน้ำผัดไทยเลยค่ะนะคะ โรยเลยนะคะ โรยเลยค่ะ พอลาก็ใส่จนหมดเลยนะคะก็เสิร์ฟใหญ่นะคะ หมดหม้อเลยค่ะทำสดๆกินสดๆเลยนะคะไม่เก็บนะคะ สักพักนะคะคนนะคะ ให้เขาร้อนก่อนค่ะ น้ำไม่เยอะนะคะพอเส้นสุกและน้ำเขาก็จะพอดีนะคะทุกคน โรยด้วย ใบหอมนะคะต้นหอมนะคะ ผัดไทยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เส้นไม่เละนะคะเส้นนุ่มมากเลยค่ะทุกคนดูสิน่าทานมากๆเลยค่ะนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยใบกุ้ยช่ายนะคะใบผักแป้นนะคะทุกคน ครบเซตเลยผัดไทยนะคะ อยู่เมืองนอกก็ได้ทานนะคะ เขาบอกว่าผัดไทยเนาะผักกุ้ยช่ายเข้ากันเลยค่ะนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ พอลาก็จะเสิร์ฟคากระทะอีกแหละทุกคนค่ะผัดไทยพอล่านะคะ ผัดไทยไก่นะคะแบบสูตรน้ำซอสทำเองนะคะง่ายๆแบบพอล่าสไตล์ทุกคนค่ะทำออกมาสีสันน่าทานพอล่าก็เสิร์ฟคากระทะเลยค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ